สิจะได้พ่อออมบ่ล่ะพ่อ
แม่งกำลังจะเริ่มมากินลูก
วัตถุดิบจากสวนของเราค่ะ พวกได้แกงกินอิ่มหมดครอบครัวจ้ะ
ได้หอมนึงพี่น้อง
บรรยากาศดีมาก มีลมว่อยๆค่ะ เสียงใบยาง โอ้ยพี่น้องเป็นยังบุญบ่อึดน้ำค่ะ ต้มน้ำเดือดๆจ้ะพี่น้อง แล้วก็เอาผักขี้เหล็กนี่ใส่ลงไปเลยเฮ็ดสามน้ำพอจบจืด สวยส่วนให้เบิ่งนะคะคุณใหม่ อุตส่าห์โซ่อวดว่าผักขี้เหล็กแม่ปางนี่บ่มุนเด้อจ้าอันนี้พุ่นนะ มาเด้อบาดนี้ ผู้ใดมักแกงผักขี้เหล็กอีกหนึ่งเมนูค่ะ ปิ้งปลาหมึก
มาเด้อพี่น้องเลย เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านแนวมากเลยนะ
แดดมาออกยามมื้อแลงกินข้าวตากแดดบัดนี้
ยาดอก เป็นน้ำโอ้ยแม่งรุดแม่เลย โอ้โหบอกแล้วแม่
มากินข้าวมากินข้าวปลาเอ้ย คือสิหิวคักเนาะมึงเนี่ย สดๆสดๆอยู่
ตัวผู้ว่าเนาะตัวที่มันเป็นอันหางแดงๆ
จักแล้ว
มากินโอ้วันนี้มาว่านสายจังไหม ได้ข้าฟักกินฟักเนื้ออยู่ สวัสดีครับพี่น้องว่าเราไปเก็บผักขี้เหล็กครับ ตัดต้นผักขี้เหล็กมาหั่นแล้วมันโป่งงามงามเป็นตะอ้อมแซ่บแท้สนเราก็เลยเราไปเก็บผักขี้เหล็กไปอ้อมก่อนพี่น้องเลย ไกลมาแล้วก็เลยเอาหัวหารให้ป่านำ อ่ะพอละบ่อนนี้
บักถั่วดินที่ปลูกไว้ใหญ่แล้วเด้อจ้าเริ่มมีดอกมีหยังเมื่อวานนี้ทีมงานพากันมาแบบว่าพรวนดินใส่ปุ๋ยให้เรียบร้อยแล้วจ้ะ อันสวนอันอิหยังก็ผักขี้เหล็กก็สิอยู่ทางท้ายพู้นล่ะจ้าพี่น้อง <laughs> น้องมะลิมาลอยเล่นน้ำ บรรยากาศดีมากมื้อนี้ลมว่อยๆค่ะ เสียงใบยาง ต้นยางก็มีเด้อจ้าแต่ว่า บ่ทันได้พ้อเห็ดละโงกอยู่ นี่นี่ถ้าพ่อขุดคลองระบายน้ำด้วยตัวเองค่ะบ่ใช้แมคโครละ <laughs> แปลว่าหยังนี่พ่อให้มันเป็นจั่งใด
นี่บอก ที่พ่อเอ็ดทดลองเบิ่งเพราะว่าเราซอยไป ใส่ทาหด
อ๋อใบหดผัก
หด ผักหดต้นไม้ทางมุมสุดนะลูก
น้ำมันนี่ปลูกหยัง
อันนี้ก็ว่าเราเอาโหที่คือมาขยายน้ำแน่ไว้เอ็ดเจียวบอง
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ยำมันมีขั้นไซส์เด้อเนาะ
โอเคค่ะ
แล้วก็ละหา อันนี้มีประปูน้ำ คือว่าเรา ได้อยู่ได้
ตรงนี้เป็นวัตถุดิบเฮ็ดแจ่วบองเฮาค่ะ ตะไคร้งามคักช่วงนี้ถืกฝน
คือผลและได้การอยู่เด้ สองขอต่อกิโล
นี่ค่ะ ตรงนี้มันมีเห็ดเพาะออกอยู่เด้อจ้าแต่ว่า มัน ห่างมือซะมันก็เฒ่า <laughs> เก็บบ่ทัน
สีปุ่งๆแม่น
เนี่ย
แมงสอน ปลูกแมงซ้อนล่ะ
อืม
<laughs> นึกว่าเห็ดเพาะ
นี่ก็จะเป็นโซนป่าผักขาหรือว่าสะอมค่ะ แต่ว่าถ้าพ่อว่าสิเอามาลงอีกอยู่ว่าซั่น
ปลูกไม้พี่น้องก็ได้
มันบ่พอแกง
สิบต้นมันมีท่านพ่อแข็งครับ
มันสองต้นนั้นปลูกก่อน
แต่ว่า ตัวนี้เราตัดลงมันอยู่ระดับนี้นะเขาเก็บไว้
จ้ะ
ระดับเพียงเหนียวแต่ว่าเขามายืนเก็บง่ายๆ
จะได้พอออมบ่ล่ะพ่อ
แม่งกำลังจะเริ่มมากินลูกได้สบายมากเลยรุ่นนี้นะเดี๋ยวพอล้างมือก่อนพี่ได้พอขุดฟองมาพี่ได้สิ
ว่า โอ้ผุนคลองน้ำเพิ่น
จะล้างมือเดี๋ยวพดพักพดนี่ละมือนี่นะหนึ่งยิบเจอรถแล้ว
อันนั้นคลองใส่ไก่อันนี้คลองใส่เป็ด
ทดสอบ พอขึ้นว่าละเอียดเธอกว้างกว่านี้อยู่ ผักขี้เหล็กห้ามงามเลยพี่น้อง
วัตถุดิบจากสวนของเราค่ะ
ก็เลยขึ้นเยอะอ้อมมันเสร็จแล้วเอาอ่อนๆลงเนาะ
จ้ะ
ตัวนี้แหละ
รุ่นบ่ต้องกลับไปหูดเด้อพอ
คิดว่าจะหั่นละอ่อนๆลด หุ่นเนี่ยเป็นบางการเล็กๆน้อยๆไป ว่ามันมีได้น้อยได้ลูก
บ่
สามต้นพุ่นนะ
ใช่เหลียวเบิ่งใส่โอ้มันสิพอแกงบ่ซั่น
อุ้ย สบายมากเลย หอมใหญ่นึง
ทางพี่ก็มีต้นหนึ่งจ้ะ สวยมาก โอ้มื้อนี้บรรยากาศดี มีเสียงนกมีลมมีแดดค่ะหลังจากที่ฝนตกครึมๆมาหลายมื้อ มื้อนี้
นี่เด้เก็บแล้วแล้วเด้อพี่น้องสามต้นน้อยๆนี่
เอื้อ
เอามา
พวกได้แกงกินอิ่มหมดครอบครัวจ้ะ
ได้อ้อมหนึ่งพี่น้องคนโอ้
เอาเอาผักขานำแหน่เด้อเถาะพ่อ
อย่างงามเลย อ่อนซ่อน เก็บผักกากันเด้อบัดนี้
จ้ะ แกงผักขี้เหล็กใส่ผักขาหอมๆจ้ะ
นี่ เสื้อจักน้อยก็ได้การแล้วเนาะลูก
ใส่หน่อยก็หอมคือเก่า
เสื้อน้อยก็หอมน้อย เสื้อหลายหอมหลาย
จ้ะ ว้าย
พอพอละตัดงามันลงอยู่
เหลือใบยะนางเด้อเถาะพ่อ
ว่าเปลี่ยนทิศทางน้ำละทางนี้ก็เอาลงช่องนี้ก่อน
ฮะ โอ้ยพี่น้องเป็นยังบุญบ่อึดน้ำค่ะ ใครแน่แต่อยู่สวนมีตาน้ำหลาย อันนี้แดดอ่อนๆแดดอ่อนๆจ้ะน้ำมันก็จะไหลคอยประมาณนี้ แต่ว่ามันก็สิแบ่งไปน้องนั่นน้ำก็โอเคอยู่เด้อค่ะสำหรับทราย
พอแล้วครับพี่น้องเลยเอามาลงบ่อนี้กับบ่อนั้นแบ่งเครื่องเดียวครับ
ไหลแห้งอยู่เด้เนาะขนาดบ่ค่อยมีแดด
เออ อันนี้มันไปสองทางได้พี่น้อง
อืม
ทางพุ่นกับซ้ำนี้ละซ้ำเดียว ยามอัดเก่านี้ละอัดปืบไปแล้วก็แล้ว
ไป กลับบ้านกันไปทำกับข้าวจ้า แอดมินต่ำจังหาปลูกอีหยังบ่พุ่น เก็บผักขี้เหล็กมาแล้วเด้อจ้าพี่น้อง
เพราะมันแดงลอยบ้านเฮามันเป็นแดงตัวนึง
บาดที่นี้เฮาสิมาต้มจ้า ต้มน้ำไว้เรียบร้อยมาเบิ่งสูตรการต้มของแม่ปางเด้อจ้าสามน้ำจืดแน่นอน
สวัสดีค่ะ
ที่ที่แรกว่าเรามีซ่อมแล้วพี่น้องปัดยายปังเราปัดคนมักซ่อมปัดก็ดีอยู่
เอาอั่น จากเก้าโมงมาฮอดบ่ายโมงมันก็เลยแก่
ดีอยู่มันยัง เออมันยังกินง่ายเด้เดี๋ยวจะเฮาซ่อมนะในความคิดใช่ก็ว่ามีต้องซ่อมก็ได้พอ
<laughs> ฮ้วย หูดเนาะ ใส่มักหูด
<laughs> แล้วก็หูดเอาเส้น
นี่จ้ะ แม่ปางแกงผักขี้เหล็ก เออบ่แม่นแม่ปาง
<coughs> เสื้อปลาหมึกเด้อลูกมันยังแซ่บ
เลาน่ะถ่ายทอดวิชาให้แล้วให้ทรายแล้ว สิบ่มีมุ่นแล้วจ้ะ มันสิเป็นใบใบ แล้วก็
โอ้ถ่ายทอดวิทยายศเท่าเดียวบ่นี่
จืดค่ะ <laughs>
คือกระดัดแต่ว่า
ต้มน้ำเดือดๆจ้ะพี่น้อง แล้วก็เอาผักขี้เหล็กนี่ใส่ลงไปเลย
โอ้ใส่น้ำหลายกระดัดกระดอย
ย้านบ่จืด <laughs> แล้วบัดนี้เราก็เน็กมันลงค่ะ
โอ้
ข่มมันลง แล้วเราก็ต้มจนผักขี้เหล็กสุกค่ะ ทีนี้เราก็เอาไปแช่ในน้ำเย็น เฮ็ดสามน้ำพอจบ จืด สวย เป็นเส้นเป็นใบ บ่มีมุ่นจ้ะ
พอเจ้ามักขมเนาะ
น้ำที่แรกจ้ะ พี่น้องสังเกตสีน้ำมันก็สิออกแดงแดงคล้ำคล้ำ
ก็เป็นน้ำขมมันมันบ่
มันบีบความขมออกจ้ะ
เดี๋ยวเสือตะแคร่ละเสือโต๊ะละ
โต๊ะเลยสิขม
มาดีแล้วกินข้าวดอน
นี่ค่ะ เราก็มาแช่ในน้ำ น้ำอั่น น้ำเย็น น้ำอุณหภูมิปกติเราน่ะจ้ะ แล้วเฒ่าแม่เลาก็สิเปลี่ยนน้ำใหม่ค่ะ แล้วก็ต้มอีกสองเทื่อ แล้วก็แช่จั่งซี้ ได้แกงเลยจ้ะ <laughs> วันนี้เชฟคุณยายลำปาง นี่จ้ะ อั่น เฒ่าแม่เลาต้มน้ำที่สาม เฒ่าแม่จะใส่บักแข้งลงไปพร้อมจ้ะพี่น้อง แต่ถ้าผู้ใดบ่มักบักแข้งก็บ่ใส่จ้ะ แต่ว่าเราไปต้มพร้อมผักขี้เหล็กมันสิได้สุกพร้อมกันเนาะจ้ะ มื้อนี้เฒ่าพ่อเลาต้องการให้แกงใส่ปลาหมึกแห้งเท่านั้น
เอาใส่
เพราะว่าเลาต้องการความอร่อยนัวของผักขี้เหล็ก
โอเค
<laughs> เราก็จะใส่พริกลงไปค่ะ
แล้วเหรอบ่ล่ะ
ครับ
แล้วเรามีหางบ่
ปรุงรสนะคะ ผงชูรส
หางจะคือ
<laughs> เด็กชายฟอร์ดน่ะ ไปไสล่ะ
เด็กใช่
มาสวัสดีครับก่อน
มาสวัสดีครับก่อนเร็ว ลูกเก๊คนสวย
สวัสดีครับเอฟ ซี ก่อน
ลูกเก๊คนสวยเด้
<laughs> เด็กเจ๊โอ้ยคนสวย ลูกเจ๊โอ้ย หมักทุเรียนแม่มาหรือยัง
เจ้าสร้างบักทุเรียนบ่ได้
เออ ถ้ามาแล้วมาส่งแม่ทรายหน่อยเด้อ
เอ้าเจ้าสิมาหอนยามใดล่ะ
ใส่น้ำปลาแดกผงชูรส เกลือใส่บ่ทำไม
บ่จ้ะ
แต่เราจะเค็มปลาหมึกแล้วนะยาย เราอย่าเพิ่งปรุงเค็มนะ
ใช่
เออ มีตะไคร้พร้อมค่ะอยู่ตารางหม้อ แล้วก็น้ำยานางปลาหมึกแห้งใส่ลงไป
นี่แหละแนวนัวเด้อพี่น้อง
ถ้าพอแล้วมัก อั่น ใส่ปลาหมึกแห้งที่สุด เพราะว่าเราบ่อยากให้ อิหยังเกาะ คันใส่พวกตีนวัวหรือว่าหนังวัว มันจะมีความมันมันไปใส่ อั่น ผักขี้เหล็กเลา ผักขี้เหล็กเลาน่ะมันขมน้อยลงพะนะ
เขาก็ความเว้าหลายจั่งซั้นเนาะพ่อน้อย
ใส่น้ำใบยะนางลงไปจ้ะ ใส่อีกค่ะแม่หมดหั้นล่ะ เพราะว่าผักชีผักหอมใส่ก็หลาย จ้า ข้างหม้อจ้า พวด เตาก็ระบบยู่ลงเด้พี่น้อง ถ่านสวดปานใดเลาก็กุมยู่ลง โอ๊ย
บ่ต้องห่วงมีเตาสำรองไว้แล้ว
อั่น เรือนทรายแกงผักขี้เหล็กน่ะบ่ได้ใส่ข้าวเบื่อเด้อจ้าพี่น้อง คันผู้ใดใส่ข้าวเบื่อก็ตำข้าวเบื่อใส่ไปนำ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยจ้ะ ใส่ผักจ้ะคุณยาย คุณยายละปางผู้แก่กล้า ผักของเราในมื้อนี้มีอิหยังแหน่จ้า
ผักขา ผักชีลาว ผักอีตู่
จ้า
ต้นหอมพี่น้องเอ้ย
ใส่ต้นหอมหลายหลาย ใส่มัก
สิบ่ได้เห็นดอกผักขา ผักอันขี้เหล็กก็ดาย
บ่ได้เห็นผักขี้เหล็กค่ะ
แล้วเลาก็สิเว้าให้อีกล่ะ เว้าก็อย่าแล้วแต่
เน็กมันลงไปค่ะ ส่วนให้เบิ่งแหน่ค่ะคุณไหม ผักขี้เหล็กน่ะนะ อุตส่าห์โชว์อวดว่าผักขี้เหล็กแม่ปางนี่บ่มุ่นเด้อจ้า นี่พู้นน่ะ
อือกิน
ยังเป็นตอนเป็นใบนะคะ
เอิ้นเลามากิน <chuckles>
เอิ้นเฒ่าพ่อมากินข้าว เฒ่าพ่อทันได้กลับจากสวนอยู่จ้าพี่น้อง พู้นน่ะ บาดทีนี้ก็เหลือแต่สิกินละจ้า เดี๋ยวไปหาเอิ้นพ่อมากินข้าวก่อนเด้อมาเด้อบาดนี้
อืม
ผู้ใดมักแกงผักขี้เหล็กขมขม แต่ว่าบ่ขมจ้าบ่ขม อั่น ต้มสาม อิหยังเกาะ สามน้ำแม่ปางนะ
แม่น
คือสำหรับทรายน่ะบ่ขมเลยจ้ะ โอเคมากมาก อีกหนึ่งเมนูค่ะ ปิ้งปลาหมึก บ่แม่นปลาหมึกแห้งดอกจ้า ปลาหมึกแดดเดียว ทรายสั่งซื้อมา เป็นตาแซ่บคัก ถ้าพ่อเลาอยากกินกับข้าวร้อนร้อน มาค่ะพี่น้อง แซ่บจนบ่ได้เซามือ ไล่แมงวัน แม่ โอ้โฮ กวนดาดัง
ได้ได้ได้ มาเด้อพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านแกงผักขี้เหล็กมื้อนี้
หอมแกงผักขี้เหล็ก แมงวันก็วึ่งวึ่งมาบัดนี้
อืม นะ เสื้อกระเป๋ามึกบ่ลูก
เอ้า ก็พ่อสั่งไว้แหม
อือนั่นแหละแนวมักเลยนะ
เอ้า
อืม
ไปทำนี่แหละมันคักโอ้โหเฮหน่อยนึง
มัก
อยากกินหยังก็จัดให้ในทันที
ง่ายมันแกงผักขี้เหล็ก
พาข้าวมื้อนี้จ้ะ มีแจ่วปลาแดกด้วยนะคะ
ปลามา จุ๊บจุ๊บ
สิมก็ได้ดับแรก
แซ่บบ่แซ่บก็กินโลดบ่ได้คือ
แดดมาออกยามมื้อแลง กินข้าวตากแดดบัดนี้
ยาดอก
อื้อหือแดดส่ำ
อย่าหกโมงแรงมันแดดลด
เป็นจั่งใดพ้อ
ว่าว่า
คือคนดู๋แท้
อ๋อเอาลงเสือน้ำจะก่อน
โอ้
บักพริกเด้อน่ะ
ขั้นไม่นี้ไม่ได้น้ำมันก็มีพักเลย รถมีม่อนก่อตัวพี่น้องลงเสือน้ำจัง
อื้อ ปลา อั่น ปลาหมึก ปลาทู ของโปรดแมงวันทั้งนั้น เป็นใดเฒ่าแม่ ปลาหมึกแห้งแซ่บบ่
และไข่ อร่อยไหม
เอาไม่ไข่ก่อน
แม่น
เพิ่มไข่พิเศษพู้นแหล้ว
อืม
มื้ออื่นสิเอาไปฝากพ่อปู่
คือเห็นแล้วเถาะ
อืม
โอ้ <laughs> พ่อเป่าไปแล้วสามสิบวิ รสชาติเป็นแนวเด้อ
กำพอดีอยู่บ่
แซ่บเลย
มะลิ โอ้ต่ำเคยพาลูกบูปลาไหล คุณค่ะน้องมะลิ พอพาเล่นอยู่พุ่นกินข้าวอิ่มแล้วทั้งพ่อทั้งลูก นี่ค่ะซดน้ำโกโก้มาสิกินปลาหมึก
นี่เด้ ปลาหมึกเขาก็ได้
<laughs> ปิ้งปลาหมึกไข่นี่ไหม
มันก็กินอยู่
เอาไว้ที่หลังบ่
เฒ่าแม่เลาจัดก่อนเลยเด้
เอาเลยตามสบาย หัวยังพ่นขึ้นหลาย
หัวมันถึงกินปลาหมึก
ถ้าพอแล้วนั่งมุมนี้ต้องแสงแดดแล้วรูปหล่อได้อเถอะพ่อแม่
อืม
เออ
รอหลาย รอแค่เสาปูน
แบบนี้ก็เอาละ
เออได้ส่ำนี้ก็ดีแล้ว ลองเบิ่งเถอะพ่อถูกใจบ่ มันเป็นแบบว่าบ่แม่นแห้งอะเป็นเขาเอิ้นหยังแดดเดียว
ยอมกันนะพี่น้อง
<laughs> ยอมอิหยังพ่อรู้บ่ลูกเขยพ่อน่ะตัวหนึ่งซัดคนเดียว
ค่ะ
<laughs> ไอ้ตั้ม มาสารภาพกับพ่อพ่อเลยว่ากินปลาหมึกคนเดียวหมดตัวหนึ่ง
สุดยอดเลยพี่น้องแซ่บกว่า
โอ้ย แมงวันก็แซ่บ ผู้ใดมีวิธีการกำจัดแมงวันที่ดีเลิศคอมเมนต์เข้ามาเลยจ้ะ
ข้อยจัดการแล้ว
โอ้ยากอยู่ดอกพอไปที่เลิกก็เห็นคือเดียวหมดอัน
เป็นธรรมชาติ
มีทางเดียวมันเป็นธรรมชาติตามฤดูกาล
งามมันงามมัน
เอาตั้มอยากลงหรืออยากหยังน่ะหิวน้ำบ่ลูก
ของมัน มาเด้อมาลิกินน้ำตาน้อยเด้อ มาลิกินก่อนแล้วมื้อนี้
ลงเองเด้อใคร
โอ้เพิ่นอยากลง
เพิ่นกินกับปลาทูบ่ลูก
เฮ้ย
กินกับปลาทูจ้ะ
มา เวลาลงได้บ่
อ๋ออ๋อหนูก็เอาขาลงมาค่ะ เอาตั้ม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 
โอ้ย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  รถล้มไปละลุกลุกลุก
ไม่เป็นไรค่ะลุกขึ้นเลย ขาชี้ปางงางเลยบ่ลูกไหนคะ ไหนลุกขึ้นมาให้คุณแม่ดูสิคะ
เซ็งจังเลย
เอาปัดมือค่ะโอเค
เซ็ง
เอา <laughs> อุ้มอุ้ม
รถล้มมาละ
ไปไปเพื่อนอาบน้ำเถอะไป
ยังบ่ต้องกินนมดอกกินน้ำเต้าหู้หลายค่ะ
ปลาแดดเด้อพี่น้องนี่นะ
อือฮึ กินตอนปลาแดกว่ามันตอนปลาหมึก อืม ไอทวนทวน
อืม
<laughs> แม่แม่ก็ปัดให้มันถึงหัวแมงวัน ตกป๊อกไปหาเถอะพ่อ <laughs>
เจอกับตอนประแดกแห้งเฮาเดี๋ยวครับ ครับก็ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ ที่ติดตามเป็นกำลังใจมาตลอดครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับ มื้อนี้แกงผักขี้เหล็กเสือกับปลาหมึกครับกับปิ้งปลาหมึกเนี่ยปิ้งปลาทูเนี่ย
จ้ะ
จำเจียวโอ้สุดยอดครับพี่น้องขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
มา แซ่บๆเดี๋ยวนะครับ ทุกคนทุกท่าน
ค่ะ